คนมีความรักหน้าตาอิ่มเอิบ เกี่ยวกันไหมคะไม่น่าจะเกี่ยวนะ อืม เอาเงินไปให้ผอ.แล้วนะจ๊ะขอบพระคุณค่ะ ช่วยแม่จ้อไปเลี้ยงขนมเด็กมา แบ่งปัน เรามีแล้วก็แบ่งไป นะคะ มีแล้วก็แบ่งไป ยิ่งให้ยิ่งมี จะได้ไม่อดไม่อยากนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับจดหมายรักนะคะขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย
เนาะ
ใครใจดีที่ส่งของขวัญให้อะไรให้
เปลี่ยนมาเนาะเปลี่ยนมา
ก๋วยเตี๋ยวสองถุงมันต้องใส่น้ำมาสองถุงสิ
รักขยาย
วันนี้ไม่มีงานเหรืองานก็คืออยู่บ้านค่ะ งานหลักคืออยู่บ้านค่ะ งานหลักคืออยู่บ้าน
จริงจริง
โอ้ก๋วยเตี๋ยวจาน เยอะมากเลยอ่ะ
อืม
วันนี้แม่จ้อเปย์หนัก ใช่เพราะว่า แม่จ้อเขาเป็นคนสวยที่ใจดีค่ะ เขาเป็นหญิงแท้ เติมนิดนึง เพื่อรสชาติที่ดีขึ้น ใส่น้ำตาลเข้าไป หนึ่งถุง
ไหลเนี่ย
แล้วก็ ใส่พริกป่น ลงไปอีกหนึ่งถุง
ทำไมอ่ะ เขาเล่าอะไรกันมาเนี่ยเล่าอะไรกันมาเนี่ยกลัวเรื่องไม่ใส่ถุง
อย่ากินเยอะนะคะอันนี้ก็ต้องตื่นก่อน มื้อแรกค่ะ มื้อแรกกินเยอะๆไปเลย
เออแหละของบัวนี่เขา เตียงหน่อยเตียงหน่อยเนาะ
มื้อแรกทุกคนมันมื้อแรกของเรา
อืม
เครียดซื่อๆเครียดซื่อๆบ่ได้เครียดให้ไผเครียด ไผมาเผา เครียดเลยไผ เครียดซื่อ
กินอันนี้ค่ะ ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ไม่สบตาด้วยนะคะ ไม่สบตากับคุณตาด้วยแล้วท่านอายุเจ็ดสิบแล้วไม่ค่อยแข็งแรงด้วยอ่ะ
<laughs> หลานจุดไฟเผาบ้าน ตาบน ก็เลยเผาบ้านเลย โอ้ยคนสมัยนี้ทำไม โหดร้ายทารุณจังเลย การงานไม่ทำ อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องเกตนะคะขอบพระคุณค่ะ
อยากดูผิวอ่อนกว่าวัยจนใครก็เดาอายุไม่ออก ลองโอเลรีเจเนริส ที่ผสาน
นอนดูคลิปย้อนหลังยิ้มคนเดียว
ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ดีที่สุด ผิวดูอิ่มฟูกระชับโอเลรีเจเนริส
คลิปดิฉันกับแฟนใช่ไหม
มีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เรายิ้มได้เสมอ
เออมีแต่ข่าวอะไรไม่รู้เปิดข่าวเที่ยงอมรินทร์มาแต่ละข่าวเนี่ยโอ้โห
ที่มี ดี เอช เอ
ไม่เคยเห็นข่าวดีเลย
ว่าดีแต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่จนได้ใช้การค่ะ
อืม
ช่วยลดผมขาดหลุด
จริงค่ะศีลธรรมเสื่อมทรามพัฒนาแต่วัตถุใช่
สวย
ไม่ปลูกฝังศีลธรรมในจิตใจอ่ะ เด็กโตมาก็สร้างปัญหาครอบครัว
เออได้กุ้งน้ำ เนี่ย เออจะทักไปรู้ว่าให้ไปเอาเลยก็ ไม่ เออ
ปลูกเดียวที่ปลูกคือปลูกผม
ก็จะทักที่ว่าหนูจะเอามาให้ถามไม่ของเนาะ
ใช่ ครอบครัวไหนที่มีลูกหลานแบบไม่เกเรอ่ะถือว่าโอ้สบายใจที่สุดละ
เออไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวซื้อ
จริงนะครอบครัวไหนมีลูกหลานแบบ
ก็จะทักว่าจะทักพามาที่ว่า
ทำงาน ขยันเรียนขยันทำงานอ่ะ
ทักว่าไอ้
โชคดีที่สุดละ
ไอ้แกจะเอามาให้ ถามไม่ของก็แค่ เออจะทักกระถายของไว้แค่เอากุ้งมาปลาไว้หมังกะปลาหมังกะปลา
เมื่อมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เรา และเลือกนมผงตราหมีที่มีดี เอ็น เอ
รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิดเหลือนิดเดียว
ใช้รู้ใจเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าเต็มห้านั่งหงุดหงิดเท่าไหร่คะ
สี่จุดเจ็ดให้ครับ แล้วของคุณล่ะครับ
อันนี้เต็มห้าเลยค่ะ
สี่จุดสองห้าไม่ต่างกันเลยนะครับ เพราะคุณรู้ว่าคุณโจ้จะเอาความหงุดหงิดให้เหลือแต่ความ สี่จุดเจ็ด รู้ใจ
ใช่ค่ะ
สำหรับเบลกว่าจะได้สิ่งที่ดีที่สุดต้องผ่านการลองมาแล้วมากมาย เรื่องผิวหน้าก็เช่นกันค่ะ เบลใช้กิฟฟารีน บี ทู Glow Serum ที่เป็นตัวจริงเลยค่ะ อยากหน้าดูฉ่ำ glow ใสดุจผิวกระจก ใช้ขวดนี้นะคะ
อร่อยถึงใจคนชอบหม่าล่า ไปยิ้มขาสุดตี หมูไทยรสหม่าล่าอร่อยถึงใจพวกเราทุกคน
กินแต่เส้นก็มันมีแต่เส้นนะทุกคนเนี่ย ปรุงค่ะ
ประตูหน้าต่าง
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ
เสื้อผ้าที่ต่าง ดีคอเจนประตูที่มีอาการปวดศีรษะและเป็นไข้ดูยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาลีเอตอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ซื้อประกันออนไลน์
อะไรปุ๋ยมีอะไรอะ
เอเออี
มีกล่อง
พี มั่นใจไปให้สุดทาง สวัสดีครับพาไปดูเหตุการณ์นี้ครับหัวลูกปะทะกับหัวแม่ ฟังตอนแรกอาจจะงงเออเป็นลูกเขยกับพ่อเลี้ยง
ผัวลูกปะทะกับผัวแม่
สามี แม่นะไม่ใช่
มึงจะเขียนให้อ่านมึงจะเขียนให้อ่านงงทำไมวะ
ที่ซอยเรือสบายที่ชลบุรีครับแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับเลือดสาดเต็มที่พักไปหมดเลยคนแถวนั้นบอกโอ้โหเห็นเท้าเลือดไปหมดครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าคนมุงกันอยู่เยอะมากเพราะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหอพักแห่งหนึ่งครับในพื้นที่ของบางละมุงชลบุรีคนเจ็บที่บอกเป็นผู้ชายที่เป็นแฟนของลูกสาวเนี่ยชื่อว่านายอดิเทพผู้ชายอายุสิบเก้าปีสามีลูกสาวคนนี้เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลได้รับบาดเจ็บที่บริเวณขาขวานะครับแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลอีกคนหนึ่งที่บอกว่าเป็นสามีของแม่สามีใหม่ของแม่คู่กรณีก็คือในโจ๊กได้รับบาดเจ็บที่ข้อมือด้านซ้ายครับปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วเจ้าหน้าที่ก็อายัดตัวไปดำเนินคดีที่สภ.เมืองพัทยาต่อเหตุการณ์นี้หลังจากที่เกิดขึ้นเราไม่รู้ว่าตอนแรกเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรทำไมมาทะเลาะกันเอง
เป็นมีทุกวัน มาทุกวัน
อืม
ไปสอบถาม
ทุกคนกินข้าวเร็ว
ของคนเจ็บครับนางสาว
ทุกคนมากินข้าวกันเร็ว
อายุสิบแปดปีแฟนสาวของอดิเทพเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้อดิเทพเขามีปัญหากับพ่อเลี้ยงแล้วก่อนที่พ่อเลี้ยงจะคว้ามีดมาแทงขาเขา แล้วที่พ่อเลี้ยงเขาบาดเจ็บอ่ะ เขาล้มแล้วมีดไปโดนแขนตัวเองทางฝั่งนี้ไม่ได้มีอาวุธพ่อเลี้ยงก็เข้าใจผิดว่าอดิเทพจะยกพวกมาทำร้ายอีกอดิเทพก็พยายามจะไปห้ามแล้วก็ถูกทำร้ายเจ็บที่ขาขวาแบบ
เพื่อไปเคลียร์ปัญหาใช่ไหมแต่ทีเนี้ยคือปัญหาอะไรไม่รู้แต่ว่าคือพ่อเลี้ยงหนูอะเข้าใจผิดว่าแม่หนูจะเอาพวกไปตีแต่ไม่ใช่
อ๋อ
แต่ไม่ใช่ แต่เขาพยายามห้าม แต่ก็โดน แล้วก็เขาจะมาทำร้ายร่างกายแม่แล้วก็จะไปตามคุณพ่อเลี้ยง ใช่ค่ะไปตามคุณพ่อเลี้ยงแล้วก็บาดแผลบาดแผลตรงมือเขาที่มาตี เพราะว่าเขา อันนี้คือไม่ใช้อาวุธเลยแต่เขาใช้อาวุธมีด
อร่อยค่ะย่อยง่ายดีก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยจำเท่าเขาเรียกยายยังยัง
ยัง เรื่องอะไรไม่รู้
แต่ว่าเขาเรียกกันยังไม่หนัง
ใครลงอ่ะหมู่สาม
แล้วก็เป็นภรรยาของโจ๊กคนก่อเหตุแล้วก็ถูกตำรวจคุมตัวไปรอ
จะผ่า ผ่าเลยตุ้ย มันสวยมันช่วยนะหลง
อายุสี่สิบห้าบอกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากแล้วก่อนเกิดเหตุ
เหลือง ตุ้ย
ก็ครบหกสิบแล้ววะ
ใครยายแมง
อืม
โจ๊กเนี่ยตัวเองมีอาการมึนเมาด้วยพอเห็นว่าฝั่งนู้นคนเป็นแฟนของลูกสาวพูดจาไม่เข้าหูก็เลยมีปากเสียงก็เลยถามว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงแทงกันแบบไหนเขาบอกไม่รู้เพราะทุกอย่างมัน
แกว่าปี
สองห้า
เกิดขึ้น
อ่อนกว่า
เลย เออ
แกฟ้า เขาแกว่าปีไงยายแม่ หกสิบเก้า เดี๋ยวว่าแป้น เดี๋ยวเขาบอกเดียวกัน
อืม
แต่แป้น แป้นก็หาปลา
แต่เขาก็เป็นมาหลายปีแล้วเนี่ย
อยากกี่ปีนะสามสี่ปีไงนะเมียแม่
อุ้ย
เจ้าจอ
ของเราว่าไงของเรายังไม่หนำที่มือนะยังมั้งเนาะ
นั่น ใคร
ยายไป
ผมจะเดือนปีเดียวกันปีพอปีหน้า
แล้วเออ
ยายผมจะเดือน
ขอบคุณน้องเกตนะคะขอบพระคุณค่ะ
หาเปล่าอยู่
เยอะแยะก็เป็นเยอะแยะ
เดี๋ยวมัน ไปนานกัน
ไปจะหลงมั่งเออ พอถ้าถ้าตีว่าจะหลงจะหลงเลย
ตำรวจก็เลยพาตัวไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่โรงพยาบาลแล้วก็พาอายัดตัวมาที่โรงพักต่อ
เออ
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ
โอ้โห แต่มันก็คนในครอบครัวเดียวกันนะเป็นคนกันเองพ่อเลี้ยง
ใช่ใช่
อือหือไปไป
แบบปัญหาแบบสามีของลูกสาว
ต่อให้ไม่ได้เกี่ยวข้องกันทางสายเลือด
กาแฟมาเมื่อไหร่เร็วๆนี้ค่ะ
ดองกันอ่ะ
คือคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันต่อเลยที่ป่าตองภูเก็ต
เดี๋ยว
ไม่ใช่คนในครอบครัวเดียวกันแต่เป็นคนร่วมอาชีพเดียวกันแล้วเขาบอกว่าบางลาป่าตองเอาอีกแล้วไม่แผ่วเลยสาวสองแย่งนักท่องเที่ยวอาหรับแย่งลูกค้ากันเองนี่แหละ
ตายตายหมดเหลือแต่ลูกข้าวอย่างเดียว โอ้ไปกัน ต่างเทศทั้งนั้น
บ่อยจริงๆนะตอนนี้เนาะข้าวเนี่ย
คนไทยคนไทย
แย่งแขกกัน
อืม แย่งลูกค้า
ใช่ค่ะมื้อเที่ยงมื้อเที่ยงกินก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคน
แต่ไม่นอนนั่นอีกคนไทยก็นั่นเนาะ
ทุกคนค่ะส่งของขวัญให้ได้นะ
คนไทยตามข้าวทีนี้ นี่อยู่
อืม
ขอบคุณสำหรับผู้นะคะ
ใช่เพราะคนดีๆก็มีนะในพื้นที่นั้น ส่วนอันนี้คิดว่าพื้นที่นี้และคนที่อยู่ในพื้นที่นี้น่าจะรู้แต่สุดท้ายได้รับการร้องเรียนมาว่ามีการมั่วสุมยาเสพติดกันภายในวัด แล้วคนที่มั่วก็คือพระฟังไม่ผิดค่ะ ชาวบ้านร้องว่าพระมั่วสุมเสพยาเสพติดภายในวัด
แล้วหลวงพ่อ
ฝ่ายปกครองไปตรวจสอบที่วัดแห่งหนึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ตัดจะได้เจ็บ
เจ้าอาวาสก็เรียกพระสงฆ์ในวัดสิบแปดรูปมาที่ศาลาการเปรียญนะคะแล้วก็
ก็ออกมาวันถึงให้มาเดียวกันเปล่าเนี่ย
ชี้แจงให้ทราบว่าวันนี้มาตรวจอะไร เลยขอตรวจปัสสาวะ
ลูกค้านะ
ปรากฏฉี่ม่วงสามรูป คือพระสมบุญอายุสี่สิบเก้า
อืม
พระชัยวัฒน์อายุสามสิบแปด พระธันวาอายุสี่สิบสอง
มันจะหลุดแก
โอ้โห อายุสี่สิบกว่าทั้งนั้นเลยค่ะ สามสิบแปด สี่สิบเก้า สี่สิบสอง พอตรวจค้นภายในกุฏิเพื่อจะไปหาของกลาง มีพระรูปหนึ่งตัวสั่นเลยค่ะกลัวฝ่ายปกครองดำเนินคดี
ไม่เป็นไรนะ ของเขา
กูว่า
<laughs>
เอาไปอยู่ในคุกให้หมด อะไรก็ไม่รู้
กลัวโดนกดติดตารางร้องไห้
ก็ติดแน่นอนนะ
อืมจับคนขายด้วยนะขายขายนะ